สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นสอนเล่นตัวของ Zhongli สาย damage หลักนะครับ เดี๋ยวสาย support อาจจะทำแยกนะครับ วิดีโอนี้จะขอพูดถึงสาย damage หลักก่อน ซึ่ง damage หลักของ Zhongli เนี่ยไม่ใช่ damage กายภาพนะครับ แต่จะเล่นเป็น damage ธาตุหิน มี 3 สาเหตุ 1 ก็คือ damage หลักๆของ Zhongli เนี่ยจะอยู่ที่ธาตุหินก็คือไม้ตายกับ skill แล้วก็เวลาเลื่อนขั้นตัวของ Zhongli ได้โบนัสธาตุหิน แล้วข้อที่ 3 ก็คือการจะเล่นสายกายภาพเนี่ย มันควรจะต้องมีตัวไฟฟ้ากับน้ำแข็งในทีม เพื่อที่ว่าจะได้ทำ combo นำไฟฟ้า เป็นการลดต้านทานกายภาพศัตรูนะครับ ซึ่งมันทำให้การจัดทีมเนี่ยมันลำบาก ผมมองว่าเล่นเป็น damage ธาตุหินเล่นง่ายกว่า แล้วก็แรงกว่าเยอะนะครับ คราวนี้จะขอพูดถึงเรื่องการจัดทีมก่อน เพราะว่าสำคัญมาก อย่างแรกเลยคือควรมีตัวธาตุหินอีกหนึ่งตัวมา sup ตัวของ Zhongli หนึ่งก็คือเพื่อเอาสันพ้องธาตุหินนะครับ เพิ่มความสามารถต้านทานการหยุดชะงัก แล้วก็เวลาที่เรามีโล่อยู่ เราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% ซึ่งถือว่าเป็นสันพ้องที่ดีมาก แล้วก็ตัวที่จะเอามา combo Zhongli ได้มี 2 ตัว คือตัวละครหลักกับหนิงกวงนะครับ คราวนี้ 2 ตัวนี้ต่างกันค่อนข้างเยอะเริ่มจาก skill ของตัว Zhongli ก่อน skill วางเสานี้จะปล่อยเป็นคลื่นพลังโจมตีเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเราวาง object ธาตุหิน วางใกล้ๆไม่ไกลมากนะครับ มันก็จะเกิดการสั่นทำ damage รอบๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครหลักเนี่ย เราสามารถวางโอ่งได้หลายอัน คือ object ธาตุหินมันจะมีได้สูงสุดคือ 3 อันนะครับ ถ้าเราวางเพิ่ม อันก่อนหน้าจะหายไป เรามีได้มากสุดแค่ 3 อัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของเสา Zhongli โอ่งตัวละครหลัก หรือประตูของหนิงกวง คราวนี้ประตูของหนิงกวงเนี่ยมันจะติดปัญหาอยู่หลายอย่างหนึ่งก็คือ ประตูมันใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเรามาวางใกล้อันอื่นแล้วมันซ้อนกันเนี่ย ประตูมันจะแตกนะครับ มันวางยากแล้วมันก็เล็งไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันวางได้แค่อันเดียวก็คือ ถ้าผมจะวางประตูอีกอันหนึ่งนะ ประตูอันเก่าจะหายไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ Zhongli กับหนิงกวงนะครับ เราจะวาง object ได้สูงสุดแค่ 2 อัน ก็คือเสาของ Zhongli กับของหนิงกวงประตู 1 อัน ยกเว้นว่าถ้า Zhongli ของเรามีกลุ่มดาว 1 อัน เราจะวาง object ได้ครบ 3 อันพอดี กลุ่มดาวของ Zhongli อันแรกก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถวางเสาได้ 2 อันนะครับ ก็จะวางเป็น 2 เสา 1 ประตูได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกลุ่มดาวเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวละครหลัก ก็คือวางเป็น 1 เสาแล้วก็ 2 โอ่งนะครับ ก็จะทำได้3 object พอดีนะครับ คราวนี้ข้อที่ 2 ที่ต้องมีตัวธาตุหินก็คือว่าตัวของ Zhongli เป็นตัวที่ฟื้นพลังงานด้วยตัวเองช้ามากนะครับ ไม้ตาย Zhongli อาจจะใช้พลังงานไม่เยอะแต่ฟื้นเองได้ช้ามากๆ เพราะฉะนั้น ตัวละครหลักเนี่ย เวลาเราวางโอ่ง มันฟื้นพลังงานแล้วมันมี cooldown แค่ 6 วิคือเร็วมาก ขณะที่ตัวของหนิงกวง ประตูมันฟื้นพลังงานได้ก็จริง แต่ cooldown มันนานกว่าคือ 12 วิ เพราะฉะนั้นตัวละครหลัก จะเอามา ฟื้นพลังงานให้ Zhongli ได้เร็วกว่าหนิงกวงนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเล็งเป้าได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเล็งเป้าได้ มันทำให้การวางตำแหน่ง มันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้เป็นตัวละครหลักหรือหนิงกวงก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นตัวละครหลักมากกว่านะครับ ตอนนี้ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 3 เนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวที่มาทำคอมโบธาตุคือเป็นตัวที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาบ่อยๆ เอามากด skill แล้วก็ทำ damage ธาตุเรื่อยๆ อย่างตัวของฟิต เซียงหลิง หรือซิงชิวนะครับ พวกนี้เราเอามาแค่กด skill เรียก summon อะไรต่างๆ แล้วเราก็เปลี่ยนออก นะครับ ซึ่งที่ผมชอบใช้ที่สุดเนี่ยจะเป็นฟิต เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวของฟิตนะ มันจะมีพรสวรรค์อันนี้ก็คือเวลาที่ เราทำปฏิกิริยา combo ที่เกี่ยวกับธาตุไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัวละครที่เรากำลังควบคุมอยู่เป็นตัวปิด combo เนี่ย มันจะมีฟ้าผ่าลงมาเป็นความเสียหายไฟฟ้า 80% ของพลังโจมตีฟิต เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าจะใช้ตัวอื่นนอกจากฟิตก็ได้ ผมแค่ชอบตัวของฟิตเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ นกมันโจมตีไกลนะครับผม ส่วนตัวที่ 4 ก็คือเป็นตัว heal นะครับ เพราะว่าในทีมยังไม่มี heal แล้วก็ไม่ได้ fix เช่นกัน อย่างตัวเบนเน็ตก็คือ heal ได้ buff damage ได้ หรือจะใช้เป็นตัว basic อย่างบาบาร่าก็ได้ จีน ชีชี ก็ได้นะครับดิโอนาผมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามัน heal ค่อนข้างที่จะลำบาก heal ทีละตัวนะครับ จริงๆเบนเน็ตก็ heal ทีละตัว แต่ว่ามันได้เรื่องของ damage มานะครับ ก็ไม่ได้ fix อยู่ที่ว่าเราเจอศัตรูธาตุอะไรนะครับ แต่ว่าให้เป็นตัวที่มี heal แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นทีมโดยพื้นฐานที่ผมจะใช้ก็คือหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่นให้ดูนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างเวลาเล่นจริงนะครับ ก็วางเสาก่อน เรียกนกหรือตัว summon นะครับ แล้วคราวนี้ก็วางโอ่ง เพื่อมาฟื้นพลังงานไม้ตาย พอพลังงานไม้ตายเต็ม เราก็ ulti Zhongli คราวนี้อย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมพูดไปก็คือตัวเสา ที่เกิดจากไม้ตายตัวละครหลักเนี่ย มันสามารถ ปล่อยคลื่นพลังได้นะครับ นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ตัวของ หนิงกวงเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสาพวกนี้มันจะไม่นับรวมเป็น object 3อันสูงสุดนะครับ อันนี้คือวิธีเล่นคือง่ายๆเลย กด skill วนไปเรื่อยๆครับ โอ่งเสา Zhongli มาตี แล้วก็ไม่ตาย แทบจะไม่ได้โจมตีธรรมดาเท่าไหร่พูดตรงๆนะ เพราะว่าแค่วางโอ่งกับวางเสาเนี่ย แล้วก็กดไม่ตายนะครับ มันแทบจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือเวลามันแทบไม่เหลือแล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เราวางโอ่งวางเสาเราได้ตำแหน่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้การกดค้าง skill ของ Zhongli ก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นการ ทำ damage ธาตุหินรอบๆ พร้อมกับสร้างเกราะนะครับ แต่ว่า cooldown มันจะเพิ่มจาก 4 วิเป็น 12 วินะครับผม ก็ แล้วแต่จังหวะนะครับ ถ้าเรามองว่าตำแหน่งเสาเราโอเคแล้ว เราก็กดค้างแทนก็ได้นะครับ ตัวที่ 4 ตัว heal ก็หลักๆ แค่เอามากด heal แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมว่าตำแหน่งมันน่าจะใช้ได้ละ นี้มา heal ulti Zhongli มา แล้วก็กดค้างสร้างเกราะก็ได้ จริงๆเกราะเนี่ยเราเก็บพวกผลึกที่เกิดจากการทำ combo อย่างของผมก็คือนกยิงไฟฟ้าใช่ไหม พอนกยิงไฟฟ้าไปแล้ว ตัวเสาตัวโอ่งมันสั่นสะเทือนเนี่ย มันก็เกิดผลึกเนี่ยนะครับ ตกอยู่เต็มเลยนะครับ เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆ ส่วนมากก็จะมีเกราะอยู่แทบตลอดเวลานะครับ นี่เดี๋ยวผมวางโอ่งแล้วกลับมาเป็น Zhongli อันนี้วางไม่โดน ไม่ <laughs> เป็นไร นี่นะครับมันสั่นสะเทือนแบบ โหดร้ายมาก มันเป็น damage ที่มันดูเหมือนไม่แรงก็จริง แต่ว่า พอมันทำเรื่อยๆเนี่ย damage โดยรวมมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อีกอย่างมันเป็น damage หมู่ด้วย วางโอ่งแล้วก็กลับมาเป็น Zhongli เพื่อเอาอนุธาตุไม้ตายมันจะฟื้นเร็วนะครับ ถ้าเราให้ Zhongli เป็นคนเก็บอนุธาตุเนี่ยไม้ตายจะฟื้นเร็วมาก ครับก็คือเนี่ยใช้ skill พอโดนศัตรูเกิดอนุธาตุเราเปลี่ยนกลับมาเป็น Zhongli ไม้ตายก็จะฟื้นที่ Zhongli เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ตายไป อันนี้คือไอเดียคร่าวๆนะครับผมสำหรับการเล่น ทีมนี้ คราวนี้มาลงรายละเอียดส่วนของพรสวรรค์นะครับ ในส่วนของโจมตีปกติ ผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือ เท่นะครับ <laughs> มีเตะหอกนะนี่คือโจมตีธรรมดาเป็น combo มีเตะหอก แล้วก็ สามารถชาร์จโจมตีแบบนี้ได้นะครับ แต่สารภาพว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ พรสวรรค์อันที่2ก็คือวางเสามันกดได้2แบบ ถ้าเรากดแตะก็คือวางเสา ซึ่งความเสียหายตอนเรียกเสาเนี่ยคือ 20% คือน้อยนะครับ ส่วนตอนที่เป็นปล่อยคลื่นพลังจะแรงกว่า แล้วก็ cooldown ตอนเรียกเสาคือ 4 วิ คราวนี้ถ้าเรากดค้างนะครับ cooldown จะเพิ่มเป็น 12 วิ แล้วก็ damage จะแรงกว่านะครับผมที่ทำเป็นความเสียหายรอบๆตัวค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็จะสร้างโล่ ซึ่งโล่จะมีค่าพลังคงที่บวกกับ พลังชีวิตสูงสุดของตัว Zhongli นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้โล่หนาเนี่ยก็เน้นพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายก็คือใช้พลังงานแค่ 40 แล้วก็ cooldown แค่ 12 วินะครับ คือ cooldown เร็วพลังงานใช้น้อย แล้วก็ทำความเสียหายธาตุหิน ซึ่งถือว่ารุนแรง แล้วก็ทำให้ศัตรูกลายเป็นหิน มันก็คือการ stun นะครับทำให้ศัตรูหยุดนิ่งเคลื่อนไหวไม่ได้ ซึ่งจากที่ผมลอง test มาก็คือ ที่ไม่สามารถแข็งเป็นหินได้นะ มีแค่บอสโลกนะครับ ก็คือพวก ลูกบาศก์ แล้วก็ต้นไม้นะครับ ผมคิดว่าบอสน้ำที่เป็นลูกน้องเนี่ย น่าจะแข็งได้นะครับ แล้วก็บอสรายสัปดาห์ ผมยังไม่ได้ test หรอก แต่ผมเชื่อว่าน่าจะแข็งไม่ได้นะครับ คราวนี้พวกตัวอย่างฟาตุยใน Abyss นะครับ ฟาตุยผมลอง test แล้วสามารถแข็งได้นะครับ เพราะฉะนั้น skill นี้เป็น skill ที่โหดมาก เพราะว่าใน Abyss เนี่ย สามารถเอาไว้ stun ฟาตุยได้นะครับ ที่น่ารำคาญ stun ศัตรูได้เกือบหมดแทบจะทุกตัวใน Abyss ในปัจจุบันนะครับ ยกเว้นแค่พวกต้นไม้เท่านั้นเองนะ พวก Ruin Guard อะไรก็โดนแข็งเป็นหินได้นะครับ แล้วก็ cooldown อะไรไวใช้พลังงานน้อยคือโหดมาก แต่อย่างที่บอกไปว่าตัว Zhongli ฟื้นพลังงานให้ตัวเองได้ช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวมาฟื้นพลังงานให้ Zhongli แล้วก็พรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นครั้งแรกก็คือ เมื่อ Jade Shield Jade Shield ก็คือโล่ที่ได้จากการกดค้างของ skill นะครับ เมื่อตัวโล่นี้ได้รับความเสียหาย มันจะทำให้ตัวละคร ตัวที่เราควบคุมอยู่นะครับ ได้ ในส่วนของเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกันก็คือโล่หนาขึ้น 5% ซ้อนได้ 5 ครั้ง และมันจะอยู่ต่อเนื่องจนกว่า Jade Shield จะหายไป จากที่ผมลอง test มาก็คือ ตัวโล่ของ Zhongli ผมลืมบอกไปว่า cooldown มา 12 วิ แต่ว่าโล่มันอยู่ได้ 20 วิ คราวนี้ถ้าผมลองกดสร้างโล่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็แบบ ผมกดสร้างโล่ใช่ไหม แล้วโล่มันอยู่ 20 วิ แต่ cooldown มา 12 วิ เพราะฉะนั้นผมสามารถกดสร้างโล่ได้อีกครั้งก่อนที่มันจะหายไป คราวนี้พอผมลอง test ดูก็คือว่า ตอนที่กดสร้างโล่เนี่ย มันจะเป็นการทำลายโล่อันเก่า แล้วสร้างโล่อันใหม่ เพราะฉะนั้น พรสวรรค์อันนี้นะครับ มันจะ reset กลับมาเป็นศูนย์เสมอนะครับ อันนี้ผมลอง test แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ <laughs> แล้วก็พรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นครั้งที่ 4 ก็คือถ้าไม่ตายจะสร้างความเสียหายเพิ่มโดยคิดเป็น 33% ของพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli อย่างของผมเลือด 17,000 33% ก็ ประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับ ที่บวกเพิ่มเข้ามานะครับผม ก็ช่วยเพิ่ม damage ให้ท่าไม้ตายได้ แล้วอันสุดท้ายก็คือ เมื่อเราสร้างอาวุธประเภทหอกนะครับ เวลาเรา craft หอกจะได้แร่ที่ใช้คืน 15% นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น คืน 15% เป็น fix มากกว่า ตรงนี้น่าจะแปลผิดนะครับผม คราวนี้มาส่วนของกลุ่มดาว ผมต้องบอกกันเลยว่า Zhongli ต่อให้ไม่มีกลุ่มดาวก็เล่นได้ แล้วก็โหดอยู่แล้ว จะเรียกว่าโกงอยู่แล้วก็ได้ แต่ถ้ายิ่งมีกลุ่มดาวก็ยิ่งโกงขึ้นไปอีก อันแรกก็คือทำให้เราสามารถวางเสาสูงสุดนะครับจาก 1 อันเป็น 2 อันได้ ถามว่าอันนี้ดีแล้วดีไหมก็คือดี แต่ถามว่าจำเป็นมากไหมก็มองว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับ คือไม่มีอันนี้ก็เล่นได้ ส่วนอันที่ 2 ก็คือ เวลาที่เราใช้ไม้ตาย มันจะเป็นการมอบโล่ให้กับตัวละคร ที่อยู่ใกล้เคียงก็คือถ้าเป็นโหมดเล่นหลายคน co-op เพื่อนที่อยู่รอบๆก็จะได้โล่นะครับ โล่7 shield ก็คือโล่ที่เกิดจากการกด skill ค้าง แต่เล่นคนเดียวก็โหดทำไม เพราะว่าแทนที่เราจะต้องมากด skill E ค้าง แล้วก็รอ cooldown 12 วิใช่ไหม เราแค่ใช้ไม้ตายทุก 12 วิเท่านั้นเอง คือเราเรียกเสาเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องกดค้างเลยนะครับ เรียกเสาไปเรื่อยๆ แล้วพอไม้ตายมาเรากดไม้ตาย เราได้โล่เรื่อยๆ ทำให้การเล่นตัวของ Zhongli ง่ายขึ้นมากๆ ผมบอกเลยว่าอันนี้คือถ้าได้มาจะเล่นง่ายมากๆ เราแค่กดไม้ตายกับเรียกเสาเรื่อยๆ แค่นั้นเองจริงๆนะครับ ง่ายมาก อันนี้คือดีมาก อันที่ 3 ก็คือเพิ่มเลเวลของ skill E skill เสา 3 ระดับ อันที่ 4 ก็คือเพิ่มพื้นที่ผลกระทบก็คือความกว้างของท่าไม้ตาย 20% แต่ผมมองว่าท่าไม้ตายมันก็ค่อนข้างจะกว้างมากอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการ stun 2 วิ อันนี้แหละคือที่โกง เพราะว่าไม้ตายของ Zhongli นะครับ ถ้าอัพพรสวรรค์จนระดับสูงๆเนี่ย มันจะ stun ได้สูงสุดที่ 4 วินะครับ แล้วก็ถ้าบวกอีก 2 วิเข้าไปก็คือ 6 วิจาก cooldown 12 วิ คือ stun ศัตรูได้ครึ่งๆนะครับ อันที่ 4 นี้โหดมาก เรื่องระยะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องระยะเวลาการ stun นี่คือโหดมาก แล้วก็อันที่ 5 เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตาย 3 ระดับ อันที่ 6 ก็คือเมื่อตัวของโล่ของ Zhongli นะครับ ได้รับความเสียหาย ตัวละครที่เรากำลังควบคุมในขณะนั้น จะได้รับการฟื้นพลังชีวิตเท่ากับ 40% ของความเสียหาย ยังไงก็คือสมมุติว่าเรามีโล่ Zhongli ศัตรูโจมตีมา 1,000 โล่รับความเสียหายให้ 1,000 แล้ว 40% จาก 1,000 นะครับ ที่โล่รับไว้ก็คือ 400 จะมา heal ก็คือตัวละครเนี่ยไม่โดน damage นะ เพราะโล่รับ damage แต่ตัวละครได้ heal 400 นะครับ มันเป็นอะไรที่โหดมาก เพราะว่า Zhongli สามารถ heal ได้กลายเป็นทั้งโล่และ heal เป็นอะไรที่โหดมากนะครับ แต่ว่าความสามารถในการ heal เนี่ยจะไม่เกิน 8% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครในแต่ละครั้งนะครับ ก็คือถ้าพลังชีวิต 10,000 เนี่ย ก็คือ heal ได้ไม่เกิน 800 ต่อครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือก็ดีมาก ต้องบอกว่ากลุ่มดาวของ Zhongli ไม่ว่าจะ 1 2 4 6 ดีหมดเลยนะ โดย 2 4 6 จัดว่าระดับโกงเลยนะครับ ถ้ามีก็คือโกง แต่ผมย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีก็โหดอยู่แล้วนะครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของเซตนะครับ เนื่องจากว่าผมเล่น damage หินเป็นหลักนะครับ เซตที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือตัวของเปต้านะครับ ซึ่ง 2 อันเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายธาตุหิน 15% อันนี้ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เราใช้อันนี้ 2 อัน อีก 2 อันที่เหลือเราอาจจะใช้เป็น Gladiator 2 เพื่อเพิ่มพลังโจมตี 18% ก็ได้ หรือจะใช้เป็น No Base 2 อัน เพื่อเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 20% ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวของเปต้าก็ใช้เป็น No Base กับ Gladiator อย่างละ 2 อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่หลักๆก็คือถ้าเป็นไปได้ใช้เปต้า2บวก No Base หรือ Gladiator อันนี้คือพื้นฐานนะครับ คราวนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมของผมเป็น Gladiator 4 อัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มตัวเปต้านะครับ ก็เลยไม่มีค่าพลังหลักดีๆ ก็จะพูดถึงค่าพลังหลักต่อ ค่าพลังหลักเนี่ยที่ผมใช้ตอนนี้มันคือพลังโจมตีนะครับ ในส่วนนาฬิกา แล้วก็ถ้วยเป็นโบนัสหิน แล้วก็หมวกเป็นอัตราคิ คราวนี้ในส่วนของค่าพลังหลัก 3 อย่างเนี่ยโบนัสหิน ตรงนี้คือ fix ตายตัว แต่นาฬิกากับหมวกอาจจะเปลี่ยนได้ยังไงให้เราดูที่อาวุธนะครับ คือตัวของ Zhongli ควรจะมีแหล่งฟื้นพลังงาน 1 แหล่ง อย่างของผมเนี่ยอาวุธเป็นฟื้นพลังงาน เพราะฉะนั้นผมเลยใช้ artifact เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์1อย่าง แล้วก็ใช้เป็นอัตราคี1อย่างได้ คราวนี้สมมุติว่าถ้าผมใช้อาวุธเป็นสมมุติเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะเปลี่ยนนาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานแทน คือให้มันมีฟื้นพลังงานอย่างน้อย1แหล่ง แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์1แหล่งนะครับผม ส่วนหมวกก็เป็นอัตราคีเหมือนเดิมก็ได้ แต่สมมุติถ้าผมใช้หอกเป็น Battle Pass เป็นอัตราคีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวนาฬิกาเป็นฟื้นพลังงาน แล้วผมจะเปลี่ยนหมวกเป็นในส่วนของโจมตีเปอร์เซ็นต์แทนนะครับผม ดูว่าเราใช้อาวุธอะไร แล้วก็เปลี่ยนตัวของออฟหลักให้เหมาะสมกับอาวุธที่เราใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนของออฟรองนะครับ ที่สำคัญที่สุดสำหรับสาย damage ก็คืออัตราคีกับความแรงคีนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์กับฟื้นพลังงานนะครับ 4อันนี้คือที่สำคัญ ถ้าได้พลังชีวิตมาก็โอเค เพราะว่าพลังชีวิตก็ทำให้เกราะ Zhongli เพิ่ม แล้วก็ทำให้ท่าไม่ตายแรงขึ้นได้ ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมสำหรับในส่วนของอาวุธนะครับ ถ้าเป็น 3 ดาว ก็แนะนำเป็น Halberd นะครับ ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือใช้ดีที่สุดในช่วงต้นเกมแล้วนะครับผม คราวนี้พอมาเป็น 4 ดาว ที่ผมชอบนะครับ มีอยู่ 2 อัน อันแรกเลยก็คือตัวของหอกคาร์ฟที่ฟื้นพลังงานนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราบิวในส่วนของ artifact ได้ง่ายนะครับ ก็เราใช้เป็นฟื้นพลังงาน ส่วน artifact ก็ใช้เป็นพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ แล้วก็ความสามารถของหอกอันนี้ก็คือ เวลาที่เรากด skill นะครับ กดสร้าง โล่หรือจะเป็นกดเรียกเสาก็ได้ จะทำให้การโจมตีธรรมดากับชาร์จโจมตีแรงขึ้น แล้วมันซ้อนได้ 2 ครั้งมีระยะเวลา 12 วินะครับ ซึ่ง Zhongli การเรียกเสามันมี cooldown แค่ 4 วิ เพราะฉะนั้น Zhongli จะเก็บ stack ตัวนี้ได้ง่าย แต่ถ้าเกิดกดค้างเพื่อสร้างโล่เนี่ย ก็จะเก็บ stack ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหอก craft ที่ดีมากใช้ง่าย เพราะว่าได้ฟื้นพลังงานเยอะสูงสุด 45.9% นะครับ ก็เป็นหอกที่เหมาะมากอันหนึ่ง กับอีกอันหนึงก็คือตัวของฟาโวเนียสที่ตอนนี้กำลังขึ้นหน้าตู้ ก็ได้ฟื้นพลังงานเหมือนกัน จะมี base พลังโจมตีที่มากกว่านะครับ ตัว Prototype เมื่อกี้อยู่ที่ 510 ฟาโวเนียสจะอยู่ที่ 565 แต่ว่าฟื้นพลังงานฟาโวเนียสจะอยู่ที่ 30.6 ส่วน Prototype ได้แค่ 45.9 ฟื้นน้อยกว่าก็จริง แต่ฟาโวเนียสความสามารถก็คือเวลาที่ตัว Zhongli โจมตีติดคินะครับ รวมถึงตัวเสา เวลาที่มันทำ damage รอบๆ ติดคิเนี่ย ตัวของ Zhongli จะสร้างอนุธาตุนะครับ ฟื้นพลังงานได้ 6 หน่วย ตรงนี้เสาสามารถสร้างอนุธาตุได้ แต่ว่าตัวของ Zhongli ต้องอยู่ในสนามนะครับ ตัวความสามารถฟาโวเรสมันถึงจะทำงานได้นะ ก็เป็นหอกอีกอันนึงที่ดีนะครับ คือผมมองว่ามันดีพอๆกันดีคนละแบบ ใครไม่มี Prototype เนี่ยก็ใช้ฟาโวเนียสก็ได้ แต่ถ้าใคร craft Prototype ไว้แล้ว ก็ใช้ Prototype ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดหาฟาโวเนียสผมมองว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก ส่วน 5 ดาวนะครับ ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือตัวของ Skyward Spire คือมันได้ฟื้นพลังงานแล้วก็เพิ่มโอกาสคิเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราโจมตีมันจะมีโอกาส 50% ที่จะทำ damage เพิ่มนะครับ คือจากที่เห็นผมเล่นเมื่อกี้จะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้โจมตีปกติเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นการโยน skill นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีโอกาสได้โจมตีปกติสั้นๆ แล้วมันมี damage เพิ่มเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากนะครับ แล้วการเพิ่ม cri rate ก็มีผลต่อพวก skill กับไม้ตาย แล้วก็ได้ฟื้นพลังงานก็ทำให้จัดตัว artifact ได้ค่อนข้างง่ายในความคิดของผมนะ ส่วนตัวผมชอบอันนี้มากที่สุด ส่วนอีกอันนึงที่ผมมองว่าก็ดีไม่แพ้กัน ใช้ได้เหมือนกันก็คือหอกหน้าตู้หอกของ Zhongli ที่ได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้หอกอันนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เราก็ใช้นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานนะครับ อย่าลืมมันช่วยเพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้เยอะมาก ช่วยเพิ่มความหนาของโล่ด้วย 20%นะ และถ้าเกิดเรามีโล่อยู่เนี่ย ผลของการเพิ่มโจมตีเปอร์เซ็นต์จากปกติที่ซ้อนได้สูงสุด 20%มันก็คูณ 2 เป็น 40%ได้นะครับ จริงๆก็จัดว่าเป็นหอกที่เหมาะกับ Zhongli มากที่สุดอันหนึ่งนะ ก็ส่วนตัวผมชอบพอๆกับสกายวาร์ดที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็แค่จัด artifact สลับกันนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าดีทั้งคู่ เพราะว่าผมเชื่อว่าในส่วนของการเพิ่มโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่มันมี cooldown ประมาณ 0.3 วินี้ ในส่วนของการสั่นสะเทือนทำ damage รอบๆ ของเสาแล้วก็โอ่งอะไรต่างๆ ก็น่าจะเพิ่ม stack ได้ค่อนข้างมั่นใจว่าเพิ่มได้ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้า Zhongli ไม่อยู่ในสนามมันจะ มันจะนับเป็นเพิ่ม stack หรือเปล่า อันนี้ต้องลอง test ดูนะครับ ส่วนตัวหอกสีเขียวอันนี้ ผมก็มองว่าใช้ได้แต่กลางๆ คือมันได้ค่า critical rate นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนาฬิกาก็ใช้เป็นฟื้นพลังงาน แล้วก็เปลี่ยนหมวกเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ความสามารถก็คือ มันจะเพิ่ม damage เมื่อเราทำการโจมตีจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับตัวของ Vortex นะ on hit นะครับ แสดงว่าเวลาที่เรากด เวลาที่เสามันทำ damage รอบๆ ก็น่าจะได้ stack เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหอกอันนี้อันที่จริงแล้วก็ดีเหมือนกันนะ สรุปก็คือหอกทั้ง 3 อันเนี่ย Zhongli ใช้ได้หมดเลย ดีหมดเลยนะครับ ขอแค่จัด artifact ให้เหมาะสมกับอาวุธ แค่นั้นเองนะครับ หอก5ดาวดีหมดเลยสำหรับ Zhongli ครับ โอเค คราวนี้มาสรุปนะครับ ตัวของ Zhongli ถ้าถามว่าเก่งไหม ผมก็บอกเลยว่าเก่งมาก ผมมองว่าเก่งแล้วก็โกงมากนะครับ เป็นตัวที่ควรกดหาให้ได้ มันออกแนวคล้ายๆตัวของเวนตี้นะ ก็คือมีอรรถประโยชน์ที่สูงมากๆ แล้วก็หาใครมาแทนไม่ได้ อย่างของ Zhongli ที่มันเด่นเลยก็คือเรื่องของการใช้ไม้ตายที่ damage ค่อนข้างแรง cooldown ไว stun ศัตรูได้ อันนี้คือโหดมาก แล้วก็สามารถเอามา combo กับตัวธาตุหินตัวอื่นๆทำให้คือมันไม่มีตัวไหนที่มา combo กับตัวธาตุหินแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวของ Zhongli เนี่ย การเล่นทีมธาตุหินเนี่ยมันจะ drop ลงไปเยอะเลย แต่พอมี Zhongli นี่คือแบบมันดูดีขึ้นมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครแทนได้ แล้วก็เรื่องของการใส่เกราะที่หนามากๆ เรียกว่าหนาที่สุดในเกม รวมถึงระยะเวลาที่มันอยู่นานกว่า cooldown ซึ่งตัวอื่นก็ยังไม่มีเป็นจุดเด่นที่สำคัญนะครับ ก็ผมแนะนำนะว่าถ้าเป็นไปได้ควรเปิดหา Zhongli ตัวเทพผมมองว่าโกงทุกตัวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นในส่วนของที่ผมลองเอามาใช้ลงอบิสให้ดูนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวในส่วนของสาย support ที่ผมมองว่าสามารถดึงประสิทธิภาพของ Zhongli ออกมาได้มากที่สุดเนี่ย ผมคิดไว้คร่าวๆแล้ว แต่เดี๋ยวจะไว้ทำพยายามให้เสร็จภายในพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งรอรับชมได้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ
バーバラ、元気出して。
揺らぐ、いざ天道万象。せ、いざはっ。夜の源源。天道万象。ふっはっやはっふっふっ甘い。剣女盤石。
またか。
はっ、天理チョーク。せっ、隙あり。はっ。
影のカラスが優也を求めて。
天道ここにあり。難攻不落。
元気出すバーバ。
はった、天理チョーク。ふっふっせ、揺らぐこと。ふっふっはっ。
姿を見せ。
霹靂先陣。はっふっはっ、いざ。はっせっふっ、霹靂先陣。天道ここにあり。はっ、いざ。霹靂先陣。
ほっ、みんなを守るからね。
霹靂た、いざ。天理チョーク。はっ、揺らぐことなし。
断罪の名において。影のカラスが優也を求めている。答えなさい。
霹靂先陣。天道ここにあり。やっふっふっせ。
姿を見せよ。
はっはっ、天理チョーク。
元気出してよ。
さあ、天理チョーク。
お嬢様の仰せのままに。
霹靂先陣。
またか。
霹靂せやふっ。天道ここにあり。はっ。
姿を見せ、元気出してよ。
せ、揺らぐことなし。はっ、たせ、ふん、隙あり、隙あり。
あ。
よっはっとはっ
天道万象。揺らぐことなし。
お嬢様の仰せのままに。
霹靂せや天理チョーク。
ちょっとはっ姿を見せ。
霹靂先陣。天道ここにある。揺らぐことなし。
えい。
せふは天理チョーク。
こた断罪の名に。
新天道地。天道万象。